No, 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 I'm not bitter. I'm not mad. Well, maybe just a little, just a tad. I know every apple here ain't bad, but I found a worm in every single one I had. Them boys are nuts, they're driving me bananas. Oh, boy, he should pack 'em up and ship 'em out. The boys, the boys, the boys, the boys. I hate, I hate boys, but boys love me. I think they suck, and my friends agree. I hate boys, the boys love me. I hate.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดสวย
สุดสวย
แต่อยากสวยสุดต้องดูสุดสวยนะคะ
ใช่แล้วนะคะแหมวันนี้ทำไมดูสายสวยขึ้นคะเนี่ย
อืม
เอ๊ะ
อ่า
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช
สายเปลี่ยนไป่
จริง ๆ แล้วเป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
ใช
ใช่ <laughs>
นะคะเปิดตัวพิธีกรใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะแต่ว่าแน่นอนนะคะพิธีกรประจำนะคะ ทุกวันอังคารมาเจอกับอุ๊บมิลดาเจริญทวีรัตน์เช่นเคยค่ะ
และชิวๆตวงพรพรประเสริฐพักค่ะ
อืมรวมถึง
ค่ะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โบโชติมาค่ะ
เออ
น้องโบนั่นเองนะคะหลายคนก็น่าจะได้เห็นผลงานการแสดงกันแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะของการทำหน้าที่เป็นพิธีกรเน
ค่ะ ใช่
อื
ถูกต้อง
อะ
ม
ค่ะ
เป็นไงบ้างรู้สึก
โหยตื่นเต้นมาก
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานก็ได้จัดมาแล้วเนอะเออ
ถูกต้องใช่ก็คือเหมือน คือได้ปรับเปลี่ยนจากที่เราเคยเล่นละครแล้วมาเป็นพิธีกรครั้งแรกก็
อ่า
ดีใจนะเพราะจริงๆโบอยากลองทำแล้วก็ก็ได้มาทำก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
นี่นะคะอ่ะวันนี้คุณผู้ชมติดตามแล้วกันค่ะ เพราะว่าโบไม่ได้มาเฉยๆ
ใช
ค่ะ
มาพร้อมกับเท่รนด์แฟชั่นเก๋ๆนะคะ วันนี้เรามาในลุคไหนกันน่ะ
อือหือ
นะบอกว่าเป็นสาวเท่นะ
เป็นแก้วตาขาร็อกค่ะ
อ่ากระตาขาร็อกเนอะ
เป็นไง <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยแหละเป็นธีมของเราเลยนะคะ แฟชั่นสุดเท่สุดมั่นนะคะของคุณเป็นยังไงก็ร่วมสนุกกับประเด็น เอส เอ็ม เอสกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเท่อยากจะเป็นสาวมั่นแล้วแล้วก็ติดตามแล้วกันเพราะว่าเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
อือหือ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็ส่งมาได้นะคะ
อืม
เอส เอ็ม เอส ที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก ค่ะหรือว่าอยากจะโทร่เข้ามาร่วมสนุกนะคะที่
ใช
ศูนย์สองเก้าหกศูนย์
อืม
ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์แปดแปด ค่ะ
ใช่แล้วนะคะเอาล่ะในช่วงนี้ร่วมสนุกกับประเด็น เอส เอ็ม เอส แล้วไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเช็คความสวยกันก่อน ก่อนที่เราจะสวยต้องเช็คตัวเองนะว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดเด่น
อ่าฮะ
มีจุดไหนที่เป็นจุดด้อย จะได้
ใช่ค่ะ
อืม
ปรับปรุงตัวเองนะคะ ติดตามกันได้ในช่วงแรกของรายการกับช่วงเช็คความสวย
เช็คความสวย
ช่วงเช็คความสวย
เอาล่ะในช่วงเช็คความสวยนี้นะคะแน่นอนค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ดี เอช เอ Mini Capsule
เย่เย่เย่
ตัวนี้มันเลิศยังไงเอ่ย
อือฮึ
ใช่
เลือกตรงไหนรู้ไหมคะ คนเราเนี่ยนะคะ นอกจากจะสวยภายนอกอย่างเดียวไม่พอค่ะพี่อู
อ่าฮะ
ค่ะ
เราต้องสวยจากภายในด้วยนะคะ
อ่าฮ
นั่น
ใช
ะ
คือการดูแลรักษาตัวเอง
่
แล้วผู้หญิงเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดด้วย
เอ
จร
ค่ะ ถูกิ
ง
อ
ต้องแล้วตัวนี้เนี่ยบำรุงสมอง
อ๋อ
สมองอย่างเดียวไม่พอนะคะ สายตาด้ว
เอ
นี่ อต้องมีสายตาสดใส
อฉลาด
ถูก
ค่ะ
สมองที่ดีคือจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเด็กๆเท่านั้น
ต้อง
ถ้าพูดถึงวัยแห่งการเจริญเติบโต
อือหือ
ก็คือวัยเด็กนะคะ สมองเนี่ยสำคัญ แต่ว่า
ใช่
วัยทำงานอย่างเราบางทีเหนื่อย
ก็
ค่ะ
ไง
สำคัญเหมือน
บางทีเพลีย
ใช่
กัน
พักผ่อนไม่เพียงพอ สมองอาจจะเบลอๆเออได้นะคะตัวนี้ค่ะช่วยได้
อืม
ช่วยได้
ดี เอชเอ นะคะ แค่วันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้น
ใช่นะคะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากปลา
ค่ะ
เขาบอกว่าทานไปหนึ่งเม็ดนะคะ เท่ากับทานปลาแมคเคอเรลห้าสิบตัวเลย
อ่าฮะ ว้า
โอ้โ
อ่าเป็นไง
ว
ห
ล่ะทานปลาฉลาดสายตาสดใส
อืม แบบนี้เนี่ยนะคะอ่
พร้อมสวยออกจากบ้านตลอด
ไอเลิศ
า
เวลา
ใครที่อยากจะสวยฉลาดตามีประกายสวยวิ่งวับเนี่ยนะคะ
เวอร์
ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่งและศูนย์
อ่าฮะ
แปด หก เจ็ด สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สาม แต่ว่าแน่นอนเลยค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดหาซื้อข้างนอกเนี่ยนะ
อือหือ
กล่องหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเจอเราสามคนเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษจ้า
เอ๊ยยังไง ค่ะ เอาไปเท่าไหร่
อืม
อ่า
ดี
นี่เลยนะคะ ปกติ เก้าร้อยห้าสิบ แต่วันนี้ซื้อไป สาม กล่องเนี่ยนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท
โอ้โ
เท่านั้นเอง
เท่านั้น
ห
คุ้มมากเลยนะคะ
อ๋อเลิศไหมล่ะ
ใช่นะสองพันห้าร้อยกับการดูแลตัวเองนี่เป็นอะไรที่แบบว่าจิ๊บจอยมากเลยนะ
ถูก
ใช่แล้ว
อืม
ต้อง
นะคะ สวยแล้วก็ต้องสุขภาพดีกันด้วยนะเอาล่ะ
แต่เดี๋ยวซื้อไปให้ทรายกินหน่อย
ฮะ
เออ เราเองก็ต้องกินกันบำรุงตัวเองประมาณนี้จะบอกว่าทรายไม่ค่อยมีสมองเหรอ
ดูแลตัวเองเหมือนกัน
เปล่านะไม่ได้พูดนะทรายฉันไม่ได้พูดนะ
<laughs> แรงตลอดเลยอะอะในช่วงแรกช่วงนี้ค่ะ เช็คความสวยตอนนี้เช็คความสวยกันหรือยังก่อนออกจากบ้าน
ค่ะ แน่นอนค่ะ ดูสิคะเป๊ะมาก
เป็นไงล่
ตั้งใจ
นี่เหมือนใน
ะ
มาก
นิวจิ๋วอะเห็นไหม
เออ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน สวยไหม
<laughs> ทำผมทรงนี้นี่ไม่ได้แคร์ใครเลยนะคะ
ทำไมพี่พูดใจอย่างนี้ ไม่เพราะว่าเพิ่งที่ผ่านมางาน
<laughs> สวยสวยสวย
Elle Fashion Week อะไรอย่างนี้ไง
อ่า
ได้ไปมาด้วย
ใช
เขาไปมา
่
โอ้อยู่
อ่ะ
ตลอด
ตลอด
แน่นอนแน่นอน
อืมเขาฝันว่าเขาได้ไปไหม
พี่อูอ้าวเข้าช่วงที่แบบว่าช่วยความสวยวันนี้ พี่อูมีอะไรมาฝากน้องคะ
นี่เลยมีแฟชั่นเก๋ๆมาฝากจริงๆแล้วพูดถึงแฟชั่นที่แบบแต่งตัวออกแนวทหาร
อือ
อ๋อ
อ๋
หือ
military
ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราจะพาไปทำความรู้จักกัน ถ้าพูดถึง military เนี่ยหลายคนอาจจะแอบแปลกใจว่ามันคือแฟชั่นยังไง
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของการแต่งกายแนวทหาร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียว
อือฮึ ค่ะ
อืม
กางเกงสีเขียว
อ่าฮะ
คือโทนแบบประมาณทหารน่ะ
ใช
ใช
เราก็จะนึกอ่อกจริงๆ
่ จ้ะ
แล้วมันฮิตมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้จะยิ่งมาแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
จะบอกเลยนะคะว่าการแต่งตัวสไตล์นี้เนี่ยนะคะจริงๆ แล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์ค่ะที่หลายคนบอกว่าพลางตัวเองให้เป็นทหารหรือเปล่า
อืม
ลุคนึงจะบอกเลยว่าสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
การแต่งตัวเนี่ยมันช่วยได้
ใช
ค่ะ
สัง่เกตไหมคือถ้าเกิดเราแต่งตัวเอาเป็นสาวหวานจะมาใส่ชุดแนวนี้มันก็คงจะหวานไม่ออก
อืม ใช
ถูก่ปะถ้าเกิดสมมติใครที่อยากจะเท่นะคะ เสื้อผ้าแนวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วเขาบอกว่าเป็นการจับเอากลิ่นอายของพวกสี
ค่ะ
earth tone เขียวนะคะสี
อืม
อืม
น้ำตาล รองเท้าสไตล์กระฉับกระเฉงแบบผู้ชาย ก็คือคงจะไม่ใช่แนวส้นสูงนะ
อ่าฮะ
เสื้อผ้าแบบนี้ก็อาจจะต้องเป็นแบบผ้าใบหรือว่าบูท
คอมคอมแบทอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว
บูทก็ได้บูทเป็นสีสีนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันการแต่งกายที่เลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นชุดที่ทำเลียนแบบยูนิฟอร์ม
อือหือ
ที่มันไม่ได้ชัดเจนมากจนเกินไป
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยเสื้อผ้าทหารมันจะดูเท่ๆไง
อ๋อเอามา adapt ไ
ใช่
เอ
ง
มา mix and match ได้ให้มัน
อ
คือบางคนไม่ต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นจ๋าไง
ถูก
ก็เอามา mix and match ให้มันเบาลงอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เออให้มันดู
อืม
ได้
อาจจะแบบมีความน่ารักขึ้นมา
ถูก
ค่ะ
อย่างเช่นเราเคยเห็นเป็นกระโปรงไหม
ต้อง
ใช่ใช่
หรือเป็นกางเกงขาสั้นที่เป็นลายทหารอ่ะ
ใช
จ้ะ
อันนี้ก็จะแบบช่วยเพิ่มความเท่ความมั่นแต่ก็ยังมีความน่ารักในความ
่ อยู่ใน
อืม
เป็นผู้หญิงอยู่ประมาณนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะใส่เป็นพวกผ้าพันคอใส่เป็นพวกหมวก
ตัว ถูกต้อง
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือตั้งแต่หมวกรองเท้ากระโปรงกางเกงหรือว่าเสื้อเนี่ยก็จะเป็นแบบ
อืม
military นะคะก็คือในช่วงนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วแนวทหารเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันเริ่มเอาแต่ถ้าเกิดคุณลองใส่จริงๆนะคะก็อย่างที่บอกว่าไอ้แบบจัดเต็มเนี่ยมันอาจจะค่อยๆเอาไปแล้วแหละแต่เราอาจจะทำให้มันดูสวยขึ้นด้วยการ
ค่ะ
mix
mix and match ได้
mix and match นะคะมันก็จะช่วยให้เราดูสวยขึ้นมาได้อย่างที่บอก
ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะปีนี้นะคะบอกว่าเอ่ออย่างที่เราพูดไปเมื่อต้นปีว่าสีประจำปีนี้ก็คือสีเขียวสี emerald
อืม อ๋อฮะ ใช
อือฮึ
ใส่แล้วจะช่วยแบบว่าเพิ่มเขาเรียกว่าอ่าราศีเพื่อเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้นี่ไง
่ เออ ให้มันดูสดใส
ส่ง
ใช่
ด้วยใช่ไหม
เสริมใช่ไหม
ใช่สีเขียวเนี่ยก็แบบลายทหารได้เลยอะไรอย่าง
เออ นี่
ใช
นี้
ไงมันก็ค่อนข้างจะไปกันได้ด้วยดีนะคะอ่ะ
่
อืม
แบบแรกผ่านไปแต่ว่าใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งตัวคลาสสิกอะต้องทำยังไงดีอะ
แบบเป็นหนังๆอะไรอย่างนี้เหรือ
อ ม
เออนี่คลาสสิกนะคะก็มีเหมือนกันก็คือ
เออ
classic and retro นะคะเป็นลุคที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับจับเอาหัวใจของการแต่งตัวแบบทหาร military เนี่ยแหละความเป็นยูนิฟอร์มเนี่ยนะคะเข้าไปใส่อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมีภาพให้ดูด้วยแล้วกันนะว่าจะเป็นลุคประมาณไหนเผื่อ
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
ใครหลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกจริงๆแล้วแนวเสื้อผ้าคลาสสิกก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม
นึกไม่ออก นี่ไง
mix and match กันคือมันไม่ต้องเป็นทหารชัดเจนจ๋ามากแต่ว่าคลาสสิกก็คืออาจจะเพิ่มความหรูความมีระดับขึ้นมา
อืม
ถูกค่ะ
เนอะ
ค่ะ
กางเกงอย่างกางเกงหนังสีดำก็สวย
เออ
ใช่มีมงมีหมุดอย่างนี้นะ
นะรองเท้าเบา
ใช่
เออแล้วตรงบ่าแบบประดับตกแต่งได้นะตรงบ่า
เออ เฮ้ยมันมีมันมีพวกแบบอ c เซสซอรี่อะ
ค่ะ
ๆใช่
เนอะที่
เหมือน
ใช่
เราอาจอาจจะมาติดได้
อาร์มเหมือนอาร์มของทหารอะไรอย่างนี้เบา
ใช่ ใช่ เนอะเนี่ยแหละหรือว่าจะเป็นพวกสร้อยก็ได้เพิ่มความเก๋นะคะอย่างที่บอกจริงๆแล้วที่เรามาให้ดูภาพภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบางทีเราอาจจะมาใส่กับพวกกางเกงพวกเลกกิ้งสีดำก็ได้หรือ
ๆใช่
หนัง
อืม
ว่าจะเป็นหนังก็ได้ใช่ไหม
หนังไง
อัน
เออ
ก็แล้วแต่
นี้ก็ กางเกงขาดขาดนะมันก็ดูเซอร์เซอร์ได้
ขาดขาดเป็นยีนแล้วก็เสื้อ
นี่ไง
เหมือนกัน
อาจจะเบาๆแต่ว่าใช้สีช่วยเอา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมอ่าก็จะเป็น
เออ
military นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเป็นชุดแสกสีดำ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้พวกแจ็คเก็ตที่ออกสีเขียวอ่อนๆ
แจ็คเก็ต
อือหือ
นิดนึงก็ยังมีความแบบทางคลาสสิกแล้วก็มีความมีกลิ่นอายของสาวเท่อันนี้ชัดเจนเลยนะอ่
ใช่ เป็นไง
ใช่
าก็อย่างที่บอกว่าเป็นการ mix and match กันระหว่าง military นะคะกับชุดแสก
ใช่
ที่มันมีความ
ใช่
นี่นี่
หรู
เออสไตล์แบบนี้ช่วงนี้จะเห็นคุณชมพู่อารยาใส่นะใส่บ่อยเพราะว่าดูจากอินสตาแกรมอะไรเงี้ยนางจะชอบใส่แบบอะไร
สวยปะล่ะ
อืมเขาเป็นเจ้าแม่
อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
แฟชั่นเขาจะ
ใช่
นำตลอดถูก
fashionista
อือหือ
เออนะคะ
ต้อง
เนี่ยแหละนะ คืออย่างที่เราบอกว่าบางทีหลายคนอาจจะรู้สึกว่าจากที่เป็นสาวหวาน จะให้ไปเปลี่ยนสไตล์แนวนั้นมันก็ไม่กล้าไง
อยากเปลี่ยนไง
ก็คือ
ใช่
ถูกค่อย
ถ้าเป็นสไตล์คลาสสิก and retro เนี่ยมันค่อนข้างจะผสมผสานกัน
อือหือ
เนอะระหว่างความคลาสสิกกับระหว่างความเท่ประมาณ
ๆอือ
เออ
นี้อ่ะมาดูรูปต่อไปกันเลยแล้วกันนะคะจริงๆอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องดูบุคลิกของเรานิดนึงนะ
หือ
ค่ะ
ใช่ว่าเราเหมาะกับอะไร
อาจจะส่องกระจกดูก่อนว่าเราเป็นผู้หญิงแนวไหนนะคะประมาณนี้แล้วก็ลองเลือกเสื้อผ้าที่เออมันค่อนข้างจะเหมาะกับเราด้วย
ใช่คือหยิบจับง่ายๆที่มีในตู้อะลองมา
อืม
คือบางคนโบเชื่อว่ายังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนทีเดียวเฮ้ยเดินไปคนจะมอง
ใช่ไหม
คนจะมองคือจะอายไหมหรือไง
เออ
ลองค่อยๆหยิบจับใส่อย่างที่ในรูปเมื่อกี้ที่เรามาดูอะทีละชิ้นสองชิ้น
ใช
เอออันนี้
เดี๋ยวก็
่
เก๋นะเมื่อกี้เก๋
ชินนะ
เออเดี๋ยวอาจจะกลัวเพื่อนทักว่าแนวไหน
มากเลย
เออเธออะไรอย่างงี้
คือบางคนถ้าเกิดอยากจะเท่ก็หรูได้ไง อย่างภาพเมื่อสักครู่นี้เสื้ออาจจะเป็นแจ็คเก็ตแนวแบบแนวเท่ๆ
ถูกต้อง
แต่ว่าก็แอบแอบ
ค่ะ
มีกระโปรงมีเสื้อ
หรูด้วยการใส่พวกกระเป๋าหนังสะพายกระเป๋าหนังรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆ คุณสามารถนำมา mix and match กันได้
ใช่
ค่ะ
ให้สวยในแบบของเรา
ใช่
ถูกต้องแล้ว
อืมประมาณนี้เลยนะคะ
อ่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ Elle Fashion Week ผ่านไปแล้วมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อ่า ยังไง
อะไรคะ
ไม่ใช่เป็นอยู่ในโหมด
จ๊ะ
military เหมือนกันแต่นี่เขาเรียกว่า
อือหือ
feminine military
อือหือ
ค่ะ
ซึ่ง feminine military เนี่ย มันจะเป็นแบบว่าออกแนวเซ็กซี่นิดนึงเซ็ก
อ๋อมีความเซ็กซี่ด้วย
อ่าเซ็กซี่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทำให้แบบว่าเขาเรียกว่ามีอิทธิพลมาจากเพศชาย
เปรี้ยวเลย
แต่ว่าเป็นเพศหญิงใส่ไง
อ่าฮะ
เออ มันก็จะดูแบบว่า
อืม
ลุคเป็นสาวเท่อย่างเงี้ย
เออเท่น่าค้นหาอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
ซึ่งลุคนี้นะคะจะเป็นใส่กระโปรงทรงแบบทรงดินสอ เคยเคย
เออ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 
อือหือ
เห็นไหมที่แบบว่าเป็นลงใหม่เงี้ยเออแล้วเสื้อเสื้อ
เออ อ่าฮะ
แล้วเสื้อ crop สั้นๆหน่อย
ครอปข้างบน
อื
ใช่ก็ใส่ส้นสูงเข้าไป
ม
ต้องมี body ที่ดีมากเลยนะใส่
นี่
อ่าก็คือ
เสื้อ crop เหมือนเป็นการวัดใจ
ใช่แล้วนะคะก็ต้องอย่างที่บอกไงเวลาแต่งตัวอย่างเงี้ยเห็นคนอื่นสวยเราเองอาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ
อยากสวยใช
กับรูปร่างเราก็ได้ใช่ไหมเรา
่
ค่ะ
ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าไอ้เสื้อผ้าแบบเนี้ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า
อือหือ
อือหือ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะแต่งตัวอะไรยังไงก็ตามแต่เนี่ยจุดหนึ่งเราถึงบอกว่าให้เช็คความสวยไง
ค่ะ
คุณต้องเช็คว่าคุณแบบมีรูปร่างแบบไหนคุณเป็นสาวสไตล์ไหนและเสื้อผ้าแบบไหนที่เหมาะกับคุณ
อ่าฮะ
อืม
สมมุติว่าแฟชั่นต่อให้มาแรงขนาดไหนก็ตาม
อืม
แต่ว่าถ้ามันไม่เหมาะกับบุคลิกภาพของเรา ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็
โป๊ะมาก
ใช่ไหม
ได้ถูกไหมถ้ามันค่าเราอย่างเงี้ยอย่างที่บอกก็คือเลือกอะไรที่เหมาะกับเราแล้วกัน
อืม
แต่นี่เป็นการอัปเดตเทรนด์แฟชั่นอูเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟชั่นมันค่อนข้างจะหลากหลาย
ค่ะ
อือหือค่ะ
พยายามเลือกแล้วกันให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุด
ถูก
ใช่
อืม
ต้อง
และแฟชั่นเนี่ยมันก็จะวนนะพี่โอ
จริง
สองสามปีเดี๋ยววนกลับมา
วนไปวนมา
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยตายรู้ป่ะคืออะไร
อืม
กางเกงยีน
ถูกต้อง
จะเป็นยีนขาสั้นกระโปรงยีนยีนขายาวคุณสามารถ
ขายาว
mix and match ใส่ได้กับแฟชั่นทุกๆแบบ
ค่ะ
ตลอด
ไม่ว่าจะเป็น military หรือว่าจะเป็นแบบคลาสสิกแบบหรูดูดี
อืม
คุณสามารถที่จะ
feminine
mix ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะแล้วแล้วหน้าล่ะพี่โอ
นะคะ นี่สิ
เราใส่เราใส่แบบทหารแล้วทำไงพลางหน้าอย่างนี้เหรอ อะไรอย่าง
ไม่
ไม่ได
เงี้ย
ไง ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
เออยังไงล่ะ
อ้าว
จริงๆหน้าโบเชื่อว่าคือเหมือนเราแต่งตัวอย่างนั้นโบว่าหน้าสำหรับโบนะเบาๆ
อ่า
ค่ะ
เบาๆใสๆก็พอเป็นบางวันแต่มันก็อยู่ที่การแต่งตัวด้วยอย่างถ้าถ้าถ้าเป็นชุดที่มีสูทหรืออะไรเราอาจจะเพิ่ม
เอ๋นี่แหละ อ่าฮะ จริง
detail หน่อยอะไรอย่างนี้
อ่า นะคะ
อ๋อ
ลองดูแล้วกันเนาะสำหรับในเรื่องของทั้งการแต่งตัวแล้วก็การแต่งหน้า แต่ว่าแน่นอนนะคะสำหรับสาวคนไหนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนึกไม่ออกอะว่าจะแต่งหน้ายังไงดีนะ
ค่ะ
อืม
คะวันนี้เรามีคลิปนะคะมาฝากกันด้วยจากสาวคนนี้จะแต่งหน้ายังไงโทนไหนไปชมกันค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่า นี่ไงสาวคนนี้แพรรี่พายนางโด่งดังมาก
อืม
อืม
ตอนนี้นะ อินสตาแกรม Facebook อะไรอย่างงี้เขาเพิ่งได้รับรางวัลไปด้วยนะรับ
ถูกต้อง
อ่า
รางวัลอ่ะเขาเรียกว่าสาวที่พูดเออถูกพูดถึงมากที่สุดในปี
อ๋อ
สองพันสิบสาม เอ้ย
อ๋อ
สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา
ก็คือจะอัปเดตพวกเทรนด์แฟชั่นเกี่ยวกับการแต่งหน้าไง
อืม ใช
เพราะว่า
ถ
่
เธอ
ูก
go inter อย่างงี้ไปแบบฟาก่ฝั่งฮอลลีวูดใช่
ใช
ใช
ไหม
ใช่เขาไปแต่ง
่
อ่า
หน้า Elle Fashion Week หรือว่าไป
ไปเออไปแต่งข้างหลัง
เออ
ถูกต้อง
นิวยอร์กเอ่อนิวยอร์กแฟชั่นวีคที่ผ่านมาด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้วนะคะเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นที่มาแรงแล้วก็ทั้งในเรื่องของการแต่งกายการแต่งหน้า อยากจะเป็นสาวทันสมัยนะคะทันยุคแล้วก็อยากจะเป็นสาวที่ดูแบบนำสมัยแล้วแล้วก็สามารถที่จะนำการแต่งกายแล้วก็การแต่งหน้าแบบนี้ไปใช้กันได้เลยนะคะ
อ่าก็อย่าลืมนะคะประเด็น
อืม
เอส เอ็ม เอส นะคะอย่าลืมส่งมานะคะว่าวันนี้แฟชั่นสุดเท
ค่ะ สุดเท่สุดมั่น
่สุดมั่นของคุณเป็นอย่างไรส่งมา
เป็นอย่างไร
อ่า
ที่ สี่ สองสี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะจะเป็นเรื่องผมก็ได้นะ
อือหือ
อืม
รองเท้าก็ได้หรือว่าจะเป็นแนวไหนก็ได้อะส่งมาร่วมสนุกแล้วกันช่วงนี้ไปพักกันแป๊บนึงค่ะกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปสวยให้สุดกันจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในช่วงหน้านะคะ
Hey, boy, hate the boys, shake it, shake it. If you hate the boys.